เราจะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้งานของทีมย้ำไฮดรอลิกแบบแฮนดินวาลนะครับโมเดลเฮดเฮทไวสามศูนนะครับมาดูกันนะครับในกล่องจะมีตัวทีมนะครับ พร้อมลูกดดยทั้งหมด12เซตนะครับเริ่มตั้งแต่เบอร์16ถึงเบอร์400นะครับตัวนี้กำลังอาด11ตันนะครับวิธีการเปลี่ยนลูกดายนะครับด้านบนนะครับดึงสลักขึ้นนะครับและสไลด์ลูกดายออกด้านล่างสามารถ ดันสไลด์ออกได้เลยนะครับด้านล่างใส่ได้เลยเหมือนกันครับด้านบนต้องดึงสลักก่อนนะครับดึงสลักขึ้นใส่ลูกได้แล้วปล่อยสลักลงครับเข้าล็อ ตัวนี้สามารถโยกได้เลยนะครับโยกจะตกโตกรอบยืดนะครับเราจะปดลดนะครับหมุนที่ด้านด้านบนนะครับหมุนแล้วกดลงเตะสลักก็จะรีกลับนะครับลองดูอีกทีนึงครับโยกออกนะครับหมุนที่ด้านครับ Then I got well, something to believe in. I'll show you the reasons I won't come and go like seasons. Show you the birds and bees and I'll keep your heart beating. It don't need for misleading, don't no need for misconception, no need for no deception. Cause I promise if you follow, lead you in the right direction. You'll never be misguided. I'll show you where the light is, I'll show you how bright the love Right, the love is loving you is right, baby, baby, and touching you is right, baby, baby. Yeah, I'ma hold you tight. It don't need to fight it. You say you don't believe in love, but after this, you might. Do you